ไปดู ความเคลื่อนไหวของวงการนิคมอุตสาหกรรมคุณสุภชัยครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นการตอบรับกับข่าวดีนะครับการดีเดย์เปิดประเทศของจีนในวันที่ 8 มกราคมที่จะถึงนี้นะครับ ก็แน่นอนครับว่านอกเหนือจากกลุ่มการท่องเที่ยว นอกเหนือจากกลุ่มโรงพยาบาล ตลอดจนหุ้นโรงเรียน
อือฮึ
ที่จะได้รับอานิสงส์จากการที่จีนเปิดประเทศคุณสุภชัยก็ต้องอย่าลืมนะครับ
ครับ
คือจีนเปิดประเทศแน่นอนท่องเที่ยวมา
ครับ
นะโรงพยาบาลก็จะตามมาด้วย
อือฮึ
นะฮะด้วยนักลงทุนจีนหรือ พนักงานสัญชาติจีน
ครับ
นะฮะ ที่จะกลับมาทำงานในบ้านเรามากขึ้น
อือฮึ
ความต้องการใช้โรงพยาบาลก็จะมีเพิ่มมากขึ้น
ครับ
และแน่นอนพนักงานชาวจีน
อือฮึ
นะพนักงานของบริษัทห้างร้านต่างๆเนี่ย
ฮะ
ที่จะกลับมาประจำกันอยู่ที่เมืองไทยเนี่ย นะบางคนก็ต้องหอบลูกหอบหลานมาด้วย
อาๆครับ
พาครอบครัวมาด้วย โรงเรียนก็จะได้รับอานิสงส์แล้วก็ที่ผ่านมาถ้าสำรวจดูเนี่ย พอร์ตส่วนใหญ่ของ SISB นะหุ้นโรงเรียนเนี่ย
อือฮึ
เป็นลูกของ expat ชาวจีนเนี่ยจำนวนมากนะ
อืมครับ
ฮะตรงนี้ถือว่าเป็นอานิสงส์ที่ดีแล้วก็นอกเหนือจากกลุ่มนี้แล้วเนี่ย
ครับ อือฮึ
อีกหนึ่งกลุ่มที่น่าจะได้รับผลดี นะฮะเป็นอย่างมาก
ครับ
ก็คือกลุ่มนิคมอุตสาหกรรม
อืมนะก็ต้องอย่าลืมว่าที่ผ่านมาเนี่ยกลุ่ม นิคมอุตสาหกรรมเนี่ยก็การปิดประเทศของจีนในช่วงที่ผ่านมาก็เลยทำให้ โครงการต่างๆหรือว่าพวกเอกชนหรือกลุ่มทุนต่างๆจากจีนที่ก่อนนั้นเนี่ยมีแผนที่จะเข้ามาเมืองไทยก็ต้องหยุดชะงักไปนะครับแล้วก็
อืม
เรื่อยมาจนถึงเนี่ยฮะจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มมีการมากขึ้นนะเริ่มมีการเปิดกันมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยหากว่าจีนเปิดมากขึ้นตรงนี้นะฮะกลุ่มทุนต่างๆที่จะย้ายฐานการผลิตต่างๆบางส่วนเนี่ยเข้ามาอยู่ในบ้านเราอันนี้ก็จะเพิ่มมากขึ้นซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าหนีไม่พ้นกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมก็เป็นกลุ่มแรกที่เข้ามาอย่างน้อยต้องซื้อที่ถูกไหมฮะ ต้องซื้อที่ต้องใช้บริการน้ำไฟอะไรต่างๆเกิดขึ้นตามมานั่นเองนะครับ
ซึ่งที่ผ่านมาเราได้เห็นการปิดเดียวซื้อขายที่ดินนะครับระหว่างผู้ประกอบการนิคมอุตสาหกรรมรายใหญ่อย่างเช่น
ครับ
WHA Corporation
ครับ
กับกลุ่ม BYD ของจีนนะฮะ
อืม
มาแล้วซึ่งก็แน่นอนการเปิดหัวกับ BYD เนี่ยมันก็จะนำมาซึ่งผู้ผลิตรถ EV
อืม
จากค่ายอื่นๆ
ครับ
นะที่จะต้องเริ่มตื่นตัวมากขึ้นแล้ว
อ่าอ่า
นะก็ Tesla เองปัจจุบันก็มีการเข้ามาจดจัดตั้ง Tesla ประเทศไทยในบ้านเรา
อ่าใช่ ครับ
แน่นอนฐานผลิตก็จะตามมานะฮะแล้วหลังจากนี้เราก็
อืม
target ไปดูพวกผู้ผลิตรถยนต์
อืม
สัญชาติญี่ปุ่น
อ่า
พอบอกถ้าฝั่งจีนฝั่งสหรัฐ
อ่า
เขาเริ่มแล้วเขาเปิดหัวแล้ว
อ่าครับ ครับ
ใช่ไหมญี่ปุ่นจะอยู่นิ่งได้หรือ
อืมอืมอืม
ญี่ปุ่นเองก็ต้องมีการขยับเหมือนกัน
ครับ
ฉะนั้นตรงนี้คือ opportunity นะฮะแต่การเปิดประเทศของจีนด้วยความที่จีนใหญ่มาก
อืม ครับ
แน่นอนฮะมันจะสร้างแรงกระตุ้น
อืม
นะสร้าง แรงผลักดัน
ครับ
ให้ผู้เล่นสัญชาติอื่นๆเนี่ย
อืม
นะเขาอย่างที่บอกก็ต้องเริ่มตื่นตัว
ครับ
ต้องเริ่มขยับกันแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับหุ้นนิคมทั้ง
อืม
WHA รวมถึงในส่วนของ AMATA ด้วย
ครับ
นะครับWHA เองก่อนหน้านี้ทางคุณจรีพรจารุกรสกุลประธานคณะกรรมการและ CEO ของกลุ่ม WHA เนี่ยเคยได้เปิดเผยกับเรานะครับว่าผลการดำเนินงานในงวดไตรมาส 4 รวมถึงรายได้ กับกำไรนะฮะจะขึ้นทำจุดสูงสุด
ครับ
นะฮะของปี 2565 โดยมีปัจจัยสนับสนุนครับมาจากธุรกิจพัฒนานิคมอุตสาหกรรมที่มียอดขายเกินเป้าของทั้งปีที่ตั้งเอาไว้ 1,650 ไร่นะฮะเพราะเอาแค่
อือฮึ
การโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินให้กับทาง BYD
ครับ
ที่นิคมอุตสาหกรรม WHA ระยอง
อือฮึ
36 เนี่ยอย่างน้อยๆเลยนะก็อีก
ครับ
300 ไร่
อือฮึ
ทั้งหมดที่นิคม 36 นี่นะฮะมีอยู่
ครับ
600 ไร่คือ BYD ก็กินไปครึ่งหนึ่งแล้ว
อา <laughs> ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งแล้วนะ
ครับ
ฮะตรงนี้เองมันก็เป็นตัวเข้ามาตอกย้ำแหละนะครับว่าตัวเลขเป้าหมายที่ตั้งกันเอาไว้เนี่ยของบรรดานิคมอุตสาหกรรมปีนี้น่าจะบีทกันได้ทั้งหมดและบีทกันไปเยอะด้วย
ฮะ อืม
ฉะนั้นมันก็เป็นข่าวดีเป็นเซนติเมนต์เชิงบวกกันนะครับต่อหุ้นที่เกี่ยวข้องทั้ง WHA แล้วก็ AMATA ด้วย
อือฮึ
แล้วก็ขณะนี้เองเนี่ยอย่าง WHA เขาก็อยู่ระหว่างการเจรจากับผู้ประกอบการนะฮะผลิต EV ชั้นนำของโลกเนี่ย เพิ่มเติมอย่างต่อเนื่อง
อือฮึ
โดยน่าจะมีความชัดเจนนะครับเพิ่มมากขึ้นในช่วงปี 2566 ก็คือปีหน้า
ครับ
จับตาดูนะนิคมอุตสาหกรรมนี้เป็นอีกกลุ่มที่รอวันนี้มานาน
อือฮึ
คือต้องรอพี่จีนมาเป็นตัวเปิดหัวนี่แหละ
ครับนะครับอันนี้ก็ในส่วนของ WHA นะอีกบริษัทหนึ่งในนิคมอุตสาหกรรมเช่นกันอย่างกรณีของ AMATA นะครับอย่างคุณวิบูลย์กรมดิษฐ์นะครับกรรมการและประธานเจ้าที่การตลาดของ AMATA ก็เปิดเผยว่าแนวโน้มในผลการดำเนินงานในปีนี้โดยเฉพาะยอดขายที่ดินในประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้คือ700ไร่ซึ่งนิคมอุตสาหกรรมชลบุรีเนี่ยที่ดินเนี่ยขายดีมากนะครับขณะเดียวกันนะรายได้จากสาธารณูปโภคไม่ว่าจะเป็นน้ำไฟนะครับก็จะเพิ่มขึ้นนะครับโดยที่สำคัญในปีหน้าก็จะมีทิศทางเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งจากการลงทุนใหม่และก็การย้ายฐานการผลิตหรือการเพิ่มฐานการผลิตของผู้ประกอบการต่างๆอันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของ AMATA อันนี้ก็สอดคล้องกับตัวของ WHA ด้วยเช่นกันนะครับ
มีบริษัทหลักทรัพย์พายให้ราคาเป้าหมาย WHA ไว้ 4 บาท 54 สตางค์ในขณะที่บริษัทหลักทรัพย์ InnovestX
ครับ
ให้ราคาเป้าหมายของ AMATA นะครับไว้ที่ 25 บาท
อืม
คิดเป็นอัพไซด์จากราคาปัจจุบันนะ
อืม
สูงถึง 18% ด้วยกันคุณสุภชัยครับ
อืมนะครับ